สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ตำบลน้ำเป้าอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นบ้านของคุณครูหลินนะครับบ้านหลังนี้ก็รีวิวความคืบหน้าให้ดูมาโดยตลอดเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับก็เป็นบ้านสไตล์แบบนี้นะครับผมบ้านโมเดิร์นมินิมอลนะครับโทนสีน้ำตาลนวลๆนะครับตัวบ้านจะเป็นโทนสีขาวครีมนะครับ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่68 ตารางเมตรนะครับกว้าง 7.5 ลึก 9 นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผมมีอยู่2ห้องนอน1ห้องพระ1ห้องโถง เฉลียงหน้าบ้าน1ห้องครัวนะครับแล้วก็2ห้องน้ำนะครับ7 คูณ 7.5 นะครับด้านหน้ากว้าง 7.5 นะครับบันได3ขั้น ยกสูง50เซนติเมตรนะครับ เป็นโทนสีน้ำตาลตัดกับสีขาวครีมนะครับเป็นโทนมินิมอลสไตล์ ช่วงนี้เลยนะครับสไตล์ของวัยรุ่นนิดหนึ่งนะครับ มุมด้านบนนะครับนี่ครับก็จะเป็นบ้านสไตล์นี้นะครับ หลังคา3 step นะครับเมทัลชีทสีเทา เชิงชายรอบบ้านก็สีน้ำตาลนะครับ บ้านก็ อยู่ติดกับสระน้ำเลยนะครับได้บรรยากาศมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูฟังก์ชันข้างในกันนะครับเฉลียงตรงนี้ก็มีขนาดอยู่ที่ 1.5 คูณ 4.5 เมตรนะครับม้านั่งเป็นปูนนะครับ กระเบื้องปูม้านั่งก็สีน้ำตาลนะครับประตูสไลด์นะครับ ห้องโถงก็ 4.5 คูณ 3.5 นะครับนี่ครับภายในก็เป็นโทนสีขาวครีมเช่นกันนะครับผนังนะครับส่วนกระเบื้องก็จะเป็นสีน้ำตาลลายไม้นะครับน้ำตาลนวลๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะห้องนอน2ห้องนะครับห้องนอนขนาด3คูณ3เมตรนะครับ หน้าต่างได้2ด้านเลยสไลด์ตรงนี้นะครับแล้วก็กระทุ้งด้านหน้าตรงนี้นะครับ เป็นช่องแสงของห้องนอนนะครับ แชร์แสงธรรมชาติจากภายนอกเข้ามาในห้องนอนนะครับ ประตู80สูง2เมตรนะครับปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หัวเตียงจุดหนึ่งนะครับ ออกมาก็จะเจอห้องโถงนะครับเข้าไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะเป็นห้อง master bedroom นะครับ3คูณ3เช่นกันนะครับได้หน้าต่างด้านเดียวเพราะว่าอยู่ล็อกกลางนะครับ พื้นผนังฝ้านะครับ detail เหมือนกันนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับประตู UPVC 70สูง2เมตรบานทึบนะครับ ลูกบิดก้านโยกแบบนี้นะครับเขาควายนะครับ ขนาดห้องน้ำ 1.5 คูณ 2.5 นะครับโซนแห้งอยู่ด้านนอกโซนเปียกอยู่ด้านในนะครับไม่มีฉากกั้นนะครับเพราะว่าขนาด 2.5 นะครับกลัวจะแคบนะครับได้พัดลมดูดอากาศติดฝ้านะครับแล้วก็หน้าต่างบานกระทุ้ง พ่นฝ้านะครับ เป็นช่องแสงแชร์แสงธรรมชาติจากภายนอกเข้ามาในห้องน้ำนะครับ แล้วก็ระบายกลิ่นระบายอากาศด้วยนะครับทั้งช่องแสงทั้งพัดลมดูดอากาศบนฝ้านะครับ ต่อไปก็ไปดูส่วนของห้องพระนะครับก่อนดูห้องพระก็ดูตู้คอน sumer ก่อนนะครับนี่ครับลูก circuit ก็เยอะๆแบบนี้เลยนะครับ แยกอิสระเลยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละประเภทเลยนะครับ ประตูก็บานทึบลายไม้นะครับ80สูง2เมตรขนาด2คูณ3เมตร50นะครับห้องพระนะครับ ได้ช่องแสง1ด้านนะครับ ลายไม้นะครับประตูลายไม้แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าห้องน้ำรวมแล้วก็ห้องครัวนะครับ บานทึบนะครับกันกลิ่น เข้าไปในส่วนของห้องโถงหรือว่าห้องนอนที่พักอาศัยนะครับ มีประตูกั้นนะครับหายห่วงแน่นอนในส่วนของกลิ่นในการประกอบอาหารนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ สเปครายละเอียดเหมือนกันนะครับ detail ตรงนี้ได้หน้าต่างบานยาวเลยนะครับ4บานครับโปร่งโล่งนะครับ อยู่ตรงเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ตรงนะครับ เคาน์เตอร์ตรงแบบนี้หน้าบานก็จะเป็นกระเบื้องสีขาวนะครับ มีคิ้วสแตนเลสติดตั้งตามมุมเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ เพื่อให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่ครับหน้าบานแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ละเอียดเหมือนกันครับชักโครกอยู่ด้านนอก ฉากกั้นก็มีตรงนี้ก็มีให้นะครับ ผม ตามแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็มีประตู UPVC นะครับ เป็นประตูสังเคราะห์นะครับ ทนน้ำทนแดดทนความชื้นได้นะครับ ไม่บิดไม่งอนะครับ นี่ครับมี สติกเกอร์การันตีเลยนะครับ ผมบันได3ขั้นเช่นกันกับด้านหน้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บ้านของคุณครูหลินนะครับขอบคุณที่ได้ใช้ทีมงานนะครับ ผม 860,000 บาทนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ ผมยังไงก็ฝากหลังนี้ไว้ อีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งหลังนะครับ ผมเผื่อมีใครสนใจก็ inbox สอบถามได้เลยนะครับ สวยๆอีกหนึ่งหลังนะครับ2ห้องนอน1ห้องพระ1ห้องโถง2ห้องน้ำ1ห้องครัว พื้นที่ใช้สอย 68 ตารางเมตร มุมด้านหลังนะครับ จากภาพด้านบนนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ โอเค สวัสดีครับ